สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการลบ วัตถุลบคนออกจาก ภาพนะครับ ด้วยตัว Lightroom Mobile แต่บางทีก็ไม่ได้ลบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้บางทีก็จะมีข้อจำกัดนิดนึง นะ วิธีการ ใช้นะครับ ตัว Lightroom Mobile ที่ใช้จะต้องเป็นเวอร์ชั่นที่ ถูก ซื้อลิขสิทธิ์ใช้งานนะครับ ถ้าเป็นตัวเวอร์ชันฟรีเนี่ยมันจะใช้เครื่องมือนี้ไม่ได้ นะแต่ก็ไม่ได้แพงนะครับ เดือนหนึ่งประมาณ หกสิบ บาท เครื่องมือที่ใช้ก็คือตรงนี้นะครับ มุมขวาล่างที่มันคล้ายยางลบนะครับนำออกให้กดเข้าไปนะครับ อ่า ตรงนี้ถ้ามันอยู่ในน้ำออกแล้วคือมันใช้ใช้นะครับ เรียบร้อย แต่ถ้ามันไปอยู่ตรงแก้ไขสำเนาต้องให้เราให้เลือกเป็นน้ำออกนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ อ่า generative เอ ไอ เนี่ย ให้เราเลือกเป็นสีฟ้าอย่างนี้นะ เปิดมัน อ่า แล้วก็ตรงนี้เป็นแปรงนะครับ ขนาดแปรงเนี่ย ให้พยายามปรับให้ใกล้ๆเคียงกับวัตถุนะครับ แนะนำให้ใหญ่กว่าวัตถุที่เราต้องการลบนิดนึง อ่า นะครับ เวลาล่ากเนี่ยก็ให้ค้างไว้นะครับปั๊บ อ่า แล้วก็รอนิดนึงครับ ระบบจะใช้ระบบ เอ ไอ ในการ generate ให้นะครับ เพราะที่บอกว่ามันเป็นพอเป็น เอ ไอ ในบางอย่างนะครับ บางครั้งเนี่ย อ่า บางทีมันก็เออนะ ไป generate เป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะ อ่า ปึ๊บ เห็นไหม ดูไปกลายเป็นคนเฉยเลย อ่ะ เปลี่ยนนิดนึงนะครับ เปลี่ยนแปลง ปรับใหม่ อ่ะ เราไปลบแล้วนะ มันบอกแล้วบางทีมัน มันก็เออเออนะ อ่า เราต้องปรับนิดนึง แต่คราวนี้พอเราไม่ลบเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเรา อ่า ไม่ รู้สึกว่าอาจจะยังไม่พอใจนะครับ เราให้กดกดตรง อ่า ปรับแต่งนะครับ เราจะเลือก มันจะสามารถเลือกได้ว่า เลือกได้สามอันนะครับ อ่า ให้คุณลบเอาขนาดไหนนะครับ ปั๊บ เออ อ่ะ เราจะเลือกได้นะครับ ปั๊บ หรือเราจะขยับตรงนี้ก็ได้นะ ขยับตรงแปรงนี้ก็ได้ อ่า อ่ะ ผมไม่ขยับนะครับ ปั๊บ เราสามารถไอ้ขยับตรงไอ้พื้นที่เราเลือกตรงแปรงได้ด้วยนะครับ แล้วก็ปรับได้ว่าเราจะเอาลบเขาให้ลบขนาดไหน อ่า มีให้เลือกนะครับ ถ้าเราเลือกได้เราก็กด บางที อ่า ตอนแรกมันทำอาจจะไม่ถูกใจเราก็สามารถเลือกได้นะครับ อ่า เลือกเสร็จแล้วก็กด โอเคนะครับ เนี่ย มันก็จะปรับแล้ว นะ แค่นี้นะครับนะสำหรับการลบ อย่างเงี้ยเราก็ทุกคนออกจากภาพนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับสำหรับใครที่ใช้ อ่า Lightroom Mobile นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ